นิทานอีสปเรื่อง นักเดินทางกับถุงเงิน ชายสองคนเดินร่วมทางกันมาบนถนน ทันใดนั้น ชายคนหนึ่งก็เก็บถุงเงินขึ้นมา ซึ่งในนั้นมีเงินอยู่เต็มถุง เขากล่าวว่า ข้าช่างโชคดีอะไรเช่นนี้ ข้าพบถุงเงินหนึ่งใบ ดูจากน้ำหนักแล้ว ในนั้นน่าจะมีเงินอยู่เต็มถุงเป็นแน่ เขาเอ่ยขึ้น นี่ท่านจงอย่าพูดว่า ข้าพบถุงเงินสิ เพื่อนร่วมทางของเขาเอ่ย ท่านน่าจะพูดว่า เราพบถุงเงินหรือ เราสองคนช่างโชคดีอะไรเช่นนี้จะดีกว่า เพื่อนร่วมทางควรจะแบ่งปันทั้งโชคและเคราะห์ที่ผ่านพบบนท้องถนนด้วยกันสิเพื่อน ไม่ ไม่มีทาง ข้าเป็นคนพบมัน และข้าจะเก็บมันเอาไว้คนเดียว อีกฝ่ายตอบอย่างโกรธเกรี้ยว ทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงตะโกน หยุดนะ เจ้าพวกหัวขโมย และเมื่อพวกเขามองไปรอบๆ พวกเขาก็เห็นฝูงชน พร้อมกับคนที่ถือไม้กระบองในมือ วิ่งตามมากันบนท้องถนน ชายคนที่พบถุงเงิน ตกใจจนแทบจะเสียสติ เราแย่แล้ว เราแย่แน่ๆ ถ้าพวกเขาพบว่าถุงเงินอยู่กับเราแล้วล่ะก็ เขาครวญ ไม่ ไม่ ท่านไม่ได้พูดว่าเราก่อนหน้านี้ ดังนั้นท่านจงใช้คำว่าข้าต่อไปเถิด ต้องพูดว่าข้าแย่แล้วถึงจะถูก อีกฝ่ายตอบ ยามท่านมีโชค ท่านกลับไม่เห็นข้าอยู่ในสายตา เมื่อท่านมีเคราะห์ ท่านกลับจะให้ข้าไปร่วมด้วย เห็นทีข้าคงจะไม่ร่วมทางกับท่านในครั้งนี้แล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากไม่รู้จักแบ่งปันโชคให้ใคร ก็จงอย่าหวังว่าจะมีผู้ใดมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับท่าน ยามยากลำบาก